สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกายินดีตอนรับทุกท่านเขา้าสู่ซองของเบลลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องการตอนนี้เนเฮากันได้มาอยู่ที่บ้านของน้องทอหื้อเนาะทุกคนเนาะก็คือเป็นลูกชายของไายผู้นึงที่ว่าพิการแขนพิการขาเนาะทั้งเมียก็คือกันเนออี่ยไอเพิ่นก็ได้อยู่หันแล้วเนะเาะเฮากันเดินทางเข้ามาเพราะว่าจะเอาปืนม,มาบิ๊กไม่ให้น้องไปไปโรงเรียนเพราะน้องว่าบ่มีปืนบ่มีบิ๊บบบก,กันนะเฮาก็เลย ได้มาเขาก็เลยจะเอามาแบ่งปันให้น้องกันเอาไว้ไปเขียนอยู่ในห้งเฮียนนะทุกคนเนาะนี่มาพี่มามาพี่สบายดีพไหมอ่าท่อท่อท่ออยู่ในเฮือนนะทุกคนเนาะกับบรรยากาศแรงๆพี่น้องนี่เด็กน้อยเต็มเนาะเขากับเดี๋ยวจังหน่อยเนาะเขาเจ้าปื่มให้น้องก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าน้องเฮียนอยู่ประมาณป่อชีนี่แหละตามที่เขาถามในสุธิแล้วนะน้องกันอยากเฮียน แต่ว่าบ่มีปื้มนเนาะเฮาสิสื่อสารนําพ่อของเพิ่นพ่อของเพิ่นก็ปากบ่บ่ค่อยฮู้ภาษาลาวนะ,นะเนาะเฮาก็เลยว่าบ่สามารถสื่อสารกับเพิ่นได้สุดที่แล้วอันมีคนแปลเฮาเนาะทุกคนเนาะมีลามแปลภาษาไทยเท่อมาพี่ท่าเฮนะ้สบายดีเพิ่นนะสบายดียดน้องอยู่ปลอเสียแม่นะ่ะนองอยูปป่ปลอดี อ่าปอดซีดยเอ้พ่อจิมายลองว่าองุ่นด้วยไหมด้ยไหมไปยังมามั่นนี่น่ะไปจีมันนี่ไปกันได้ร์ก็ไปไปไปองุ่นเรียนเนาะทุกคนเนี่นเมื่อวนนี้ไอ้มีเครื่องมาดฟักเจ้าเนื่อน้องเอาไว้ไปเขียนยุงเฮียนเนืองไปกันได้เนือง หนึ่งสองสามสี่ห้าปอดสีนะทุกคนเนาะแล้วก็จะมียุนี่มีเบอร์มีอันน่ะมีปื้มเออมีโซกับบิ๊กนะทุกคนเนาะหนึ่งสองสี่ห้าบิ๊กห่ากาศแล้วก็โซห่ากาศนะทุกคนเนาะเอาไปให้น้องไปไปเขาของเฮียนนั่นแหละไปเฮียนไปเขียนเนาะแล้วก็มีเพราะว่าน้องอันมีถุงอยู่แล้วเราก็ได้บัตรถุงมาเนาะเอาขอบใจนะอ่าตั้งใจเฮียนตังสีเนาะเฮียนมันเก่งเนาะ แม่ด้วยแม่ไปทางใดบ่มาเอานอนอยู่พุ้นพอพ่อไปพ่อไปอ๋อก็คือแม่ของเพื่อนันตามเที่ยวบถามก็คือแม่ไปให้ยังบ่มาเทียนอนอยู่พื้นนะทุกคนน้อท่อน้องน้องก็ไปไฮเมื้อเนี้บไ่ได้ไปบม่ได้ไปมีแต่แม่ไปผู้เดียวอ๋อแม่แม่นอนอยู่พุ้นบ่ยญานอ่ะ บุญนึงมาตีออไปอัดเป็ดอ oh. ัดไก่ตีโดยโอ้พัชวีไปลองบ่าวของดูโดยลองบ้าวโดยงั้ยไหมโดยอืมต่างใจเฮ็ดหนังสือเนอื้องยุ่ปอดีเน่อะโดยลองบ้าวม้โดยโดยมื่อนี้กินข่าวแรงแล้วยังน้องมอตากินแล้วกินแล้วกินกับยังม่รูจกินนะ น้องอชิบูเพิ่นบู๊เบาลาวนั่นเองตั้งใจเฮียนนึงตั้งใจเฮียนึงสิหนึ่งโอเคเดี๋ยวเอาเจ๊ยายขนมมาเนาะทุกคนเนาะดีใจอ่ะได้ปื้มมาดีใจเนาะเอาขอบใจเพิ่นอีกงามๆามไหมเดี๋ยวเอาเจ๊ยายขนมกันนะเพราะว่าคนมาหลายแห่งเนาะแจกกันแบบสนานวันใบแล้วมันนี้เนาะ คนมาหลายครับแบงกันกินเนะาะเอาขอบใจก็นอ้องขอบใจเอ่อเอาเจ้าแน่เพื่อนบอยขวัญนิยตเพื่อนจะพิการเนาะทุกคนเนาะนี่แขนเพื่อนจะเป็นแบบนี้เนาะขออนุญาตจับเลยแขนเพื่อนจะเป็นบบนั่นี้เนาะทุกคนเนาะเวลาเหตุกเการณ์เพื่อนจะเหตุกหตกหตกบกบลของแค่ว่ะนะเนาะเอาขนมบ่าเอ้าเล่าก็เป็นแค่นี้ อันนี้อันนี้เป็นลูกผู้ใดโอ้แล้วกับสีสันน้ำเฮาวใดอ่ะบูฮัวแล้วคือเปลี่ยนแล้วนี่คล้ายๆกับเด็กออสติกเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งเอาพ่อพเท้าเยันขนมสวัโดยโดยเอาจจกอะสองขนดเนาะทำไงโอ้ลูกบ่างงานเนาะ ขอบใจเด bon. ah. ah. ้เอิ่เอานัขอบใจสองเบื้องเอ้ขอบใจนั่นเลยเอ้ยอ่ะมาไปมาไปมาไปมามอาขอบใจก่อนมาไปเอาเอมาไปทีมันเอามาไป ขอบใจเด้ขอบใจก่อนให้ขอบใจอเอ้าเจ้าอ้เจ้าอุ้เจ้าอ้เจ้าอ้นเจ้าอเจ้าอนเังบูเนี่ยอ้เจ้าเออเอาอุ้เจ้าใชผู้ใดผู้ใดมามาไว้นะมาไว้มาไว้มาไ้มา้ม้าโอ้ม้าเออโอ้า้มนขอบใจเ้มาไ้มาไวมาไว้มาไว้มามมาไว้ mời à, ok, má mày, má má má, mời mời má, má mày má mày, phải bố đây, mời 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 phải bố đây, mời má mày, má mày, má má, à, à. Oh, chow, con, <laughs> เอ้ยมามามาเมื่อละโอ้ยยายผู้เฒ่าเนี่ยผู้เฒ่าทางนี่เนาะเอา right ผ hey, oh, ู้เฒ่าขนมมามาเท่ามาไหม ม,มาไหมขนมบบานมผู้ใดผู้ใดมาเอาเด้อมาไ้มาไ,มาไ้นี่ย่างๆมาไ้เอาไม่แถวขึ้นนี่แดดม้นละแดดม้นละมืดนะแดดม้นละแดดมืดแล้วนะทุกคนนะยังเหลือบักหลายๆเขาจะไ้ให้เขาจะให้อันน้อง ทอทอหือเลยเนาะว่าบ่าามีคนแล้วนะอ่ะการยังเหลืออยู่ซ้ำนี่เนะาะเฮาจะให้ทางอ่าน้องทอทอหือเลยเนาะอ่ะขอบใจได้<จ>โอเคในตั้งใจใเแค่หนังสือหนึ่งนะโอเคนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บาลีกะอ่าเอาเด้นําเงินของผู้ใหญ,ญ่ใจาบุญนั่นสื่อเป,เป็นปึ้มเป็นบิ๊กไม้ทางน่องเนาะแล้วก็มีขนมและจํานวนน,งนึงนะ้อยนึงเนาะกัเป็นเงินของผู้ใหญ,ญ่ใจาบุญอยู่ทางลาติาวายประเทศสหรัฐพุ่นเนาะ เป็นเงินของแม่วิไลพรบุญทวีไลและก็บแม่ปุถพรจุลามณีเนาะที่เพิ่นสมออนเอาไว้นะเฮาเฮาก็ได้จัดแบ่งจัดแบงค์มาให้ทุกคนให้มันทั่วเทิงกันเนาะทุกคนเนาะตามเ,าเงินไขหรือว่าตามาผู้ที่สมควรถ้ะได้รับน,นะครั้งนี้เฮาได้มาแล้วเฮาก็เลยได้แจ๊กจ่ายให้ทั่วเทิงกันเนาะสำหรับขนมแท้เด็กน้อยก็ได้กันเมื่อทุกคนเนาะทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาอ,าอยู่ในเขตน,นี้นะเนาะเฮากับยายเมื่อทุกคนนั่นละก็มีแต่ ผูที่บมาโบได้เนาะทุกคนเนาะเฮาก็เอื่อนกันมากทุกคนแต่บางคนกับกาหารมากบางคนกับเบกาหารบางทีส่วนลายจุเด็กน้อยมากแค่นี้กับมาเมื่อเนาะมีแต่อยู่เค็ดไก่ขาเจ้าบุหูซื้อๆเนาะกับสำหรับแิ่นี้บาลีก็ต้องขอขอบคุณใจเนาะคุณยายใจบุญของเฮานะขอให้เพลินจงอยู่ดีไม่แห้งป่าสจาาโรคภัยขัดเจ็บเนาะแล้ที่สําคัญบาลีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพลินหลายๆเนาะที่เพลินไว้วางใจเฮาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาเนาะกับเรื่องน้มุกนมันเนาะ อาเพิ่นก็ได้แบ่งให้เฮาเนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะอ่าขอให้เพิ่นจงอน,นุมาณนิย่าหอย2 0 0 0 0มัสซา,าเนาะอ่าประสบผลสําเร็จในหน้าที่การงานทุกประการเนาะและที่สําคัญเนาะขอให้เพิ่นจงอ่ามีสุขภาพแข็งแรงเนาะเป็นสิ่งสําคัญทุกคนเนาะก็สําหรับคลิปน,นี้บาลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสว่วนว่าจะเป็นคลิปใดและยูไซก็อย่าลืมให้กําลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาแบบอยู่แบบมึนๆเลยทุกคนเบิ่งท้องฟ้าเบิงกก่งยังกะมืดไปเมืเ่อเล่าเฮาจะเดินทางกลับบ้านกับเพื่อนเฮาการยังไกลพอสมควรที่เฮาจะเดินทางไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดีสบายดีเพ่ะนะสบายดีเพ่นได้าเบาิบ่งบรรยากาศการกินการคืนๆเลยแซ่บอ่ะแซ่บแซ่บเดี๋ยวเบิ่ง ได้มาแล้วทั้งนี้ได้มาแล้วตีขนมน้องได้กินแล้ได้แล้วแซบอ่ะแซ่บนี่ทั้งนี้ได้มาแล้วเนาะ <laughs> น้องก็ได้มาแล้วแซ่บป่าแซ่บนี่ยเราก็มีผู้เฒ่าแล้วแดนเอาทุกคนนะผู้เฒ่ากินเมือ่อละขนมนะเมือ่อล,ลาบได้กินอันนี้นี่กำลังกิน่ได้กินที่อะกินแห่แซ่บ